เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ยายพรไปซื้อเห็ดมาพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นมักกินผัดใส่ผักเนาะค่ะ เห็ดตัวนี้ก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ อันเห็ดดำหั่นมันสิคล้ายๆตัวนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดดำ เวลาเฮาผัดมันสิคล้ายกับเห็ดตัวนี้เลย เบิ่งพี่น้อง ขาใหญ่ๆอ้วนๆเลยเด้ พุ้นน่ะ ซื้อมาจักดอก สี่ ห้า หก เจ็ดดอกพี่น้อง สามกล่อง เบิ่ง ยายพรไปซื้อบักนัดมาพี่น้อง ห้าหน่วย บักคากิก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักคากิ ลูกใหญ่มากค่ะ คากิ บักส้มเขียวหวานก็ใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ย ไปพ้อเพิ่นมาใหม่ๆมื้อนี้ผลไม้พี่น้องพุ้นน่ะ สิกินเบิดบ่ล่ะพี่น้อง ยายพรซื้ออิหยังก็ซื้อมาหลายๆเด้ พี่น้อง มาเบิ่งขนมจีนนำข่อยบาดทีนี้ ขนมจีนน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนน้ำปู มาเด้อค่ะเด้อ ทุกๆท่านมากินนำยายพรพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดขนมจีนกินพี่น้อง หิมะตก อากาศหนาวๆ สดร้อนๆเนาะค่ะเนาะ โอเคเด้อค่ะ เดี๋ยวยายพรสิพาไปย่างเลาะเบิ่งหิมะเนาะค่ะเนาะ
ปลาแซลมอน เห็ด กระเทียมและหอม ซุกินี่หรือบวบ แครอท แป้งสาลี ไข่ไก่ รสดี น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ไปดูการวิธีทำเลยค่ะ แครอทลงไปเลย ซุกินี่หรือบวบ เห็ด ปลาแซลมอน กระเทียมหรือหอม แป้ง ไข่ไก่สองฟอง เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เมนู ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาล ยายพรกะเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เกลือ เฮ็ดดูหลายพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกสาวกับสามีกินเพิ่นมัก ก็เลยจำสูตรได้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้พริกไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นวดพี่น้อง นวดให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะเนาะ เมนูนี้พี่น้องเต็มไปด้วยโปรตีน และผัก ถ้าแม่นบ้านเฮาสิเอิ้นว่าเมนูหยังล่ะพี่น้องเนี่ย ทอดมันปลาใส่ผักบ่พี่น้อง ยายพรก็ได้เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ล็อกดาวน์อยู่เนาะค่ะเนาะ มีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เอฟซีทุกๆ ท่านเฮาเนาะค่ะเนาะ พากันรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ เป็นห่วงทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ เอาพี่น้องนวดแล้วแล้วบาดทีนี้ แล้วเฮาก็จะนำไปทอดเนาะค่ะเนาะ หม้อกระทะฮ้อนแล้วพี่น้อง เทน้ำมันลงเลย แล้วเฮาก็ตักลงไปในหม้อเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เฮาก็รอประมาณจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทอดไฟปานกลางเด้อค่ะเด้อ ถ้าไฟแฮงเกินเพิ่นก็สิไหม้เร็วเนาะค่ะเนาะ ถ้าอ่อนเกินก็บ่ดี ต้องทอดปานกลางนั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็รอเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็คิดว่าได้แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายพรจะกลับด้านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สีสวยงามเลยค่ะ สีน่ารับประทานเลยค่ะ โอเคนะคะเนาะ เดี๋ยวยายพรจัดจานรอเกินเด้อค่ะเด้อ พี่น้องก็เบิ่งในหม้อกระทะไปซะก่อน ยายพรจะจัดผักสลัดเฮ็ดจานรอเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ สีเหลืองงามเลย สีสวยด้วยค่ะ เฮาก็ตักลงอีกรอบได้เลยค่ะ น้ำมันเฮาบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้อง น้ำมันหั้นน่ะ ย้อนลัดตัดตอนสุกเร็วล่ะพี่น้อง เบิ่งดูนะ ไปจัดจานกันเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ อันจานหนึ่งทอดปลาเนาะค่ะเนาะ เต็มไปด้วยผักพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ ทุกๆ ท่านมากินนำกัน ไปพี่น้อง ทีนี้ยายพรสิพาย่างไปเบิ่งหิมะบาดทีนี้
โอ้ย มื้อนี้หิมะตกแฮงเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ หิมะตกเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งแหน่ ขาวไปเบิดเลย อันนี้คือสวนแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ สวนสนามเด็กเล่นแอปเปิลพี่น้อง เบิ่งแหน่ หิมะแหม